เลยลูกสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะดูสิ โอ้เก่งอันนี้คือน้องของเมลีนะคะ
Well, not really.
โอ้เนื้อพูดบ้างลูก เอา <laughs> ไอแดนเออไอแดนกินน้ำนองไงเด้อพี่น้องคะ น้องเมลี่อยากเปิดของขวัญจากป้าหน่อยพี่น้องเอ้ยไปเอาปักอันนั้นมาลูกมาตัดหน่อย แม่ตัดอยู่ห้องเขาน่ะแม่ลูก แม่ตัด ใช่ก็เลยอยากเปิดให้ทุกคนเบิ่งว่าน้องเมลี่ตื่นเต้นหลายมากบ้านเฮาค่ะ พี่น้องมาไทยเนาะป้าหน่อยส่งของขวัญมาให้ก่อนที่น้องจะมาเนาะค่ะ ขอบคุณในน้ำใจป้าหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะไม้นั่งที่จะเห็น ตะกี้ร้านนางอยู่นี่ก็เลยพามาเปิดอยู่นี่ร้านหน่อยน้องไม่ดีเนี่ยแหละ look forward หมายถึงว่าอยากมาเห็นหลานมาเห็นน้องหมายถึงลูกของน้องน้องชายของชายค่ะน้องชายคนสุดท้องพี่น้อง นั่นแหละ ที่ให้ดูนี่ก็คือหมายถึงในการขอบคุณของเพิ่นขอบคุณเพิ่นนะนะคะว่าที่เพิ่น เอ็นดูน้องเมลี่ก็เลยจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะว่ามีอะไรกันกันนะพี่น้องเนาะนาไส้ส้มมากเพราะว่าไม่นอนไม่หลับ3 วันพี่น้อง3 วันเราถึงมาถึงนี้แต่มันนอนไม่หลับ ก็เลยเออไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะเอาตามแบบความจริงนี่แหละ เมลี่เอามาลูก
That's it. Go.
เออโอเค ปา
Hey, look!
ดปาดปาดปาดนี่เงินนี่เหรออหย่างเงินลูกที่ไหนเนี่ย
เปิดไหม
It's a kind of woman.
ที่ไหนเนี่ย มินโอ้
ได้เข้าไปอ่ะ
ไม่ได้น้องสิเข้าไปในกล่อง เอาเข้าไปที่ละให้ลูกใหม่ที่ละไม่ขึ้น
Bye. Bye bye.
เนี่ยไม่นี่เอาใส่
Hurry.
เออเอาใส่
เอาใส่
โอ้ bye bye มิน bye bye โอ้
รถหนึ่ง
I'll go put it in front of that fan. Hey, Wally.
ใช่
เอามาทางนี้ลูก
ใช่
Millie.
ลงไปทางนี้
เอาน้องมาทางหุ่นบุนบุนไปทางหุ่น โอ้ระวังน้องหล่นเด้อพี่ดิ
Oh, ow.
โอเคบ่มา
Wait. ใช่
ปาดไม่ดิ มาเบิ่ง แม่บ่รู้ว่าไอ้ป้าหน่อยเอาให้เท่าใดบ้างปา
ยิ่งใหญ่ Mummy, she wants me to go inside, but I said I'm too big.
ด เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
Go cut some windows
ป้าหน่อย ฝากมานี่ ของไผ่ค่ายกับจังสิเบิงที่หลังเพราะป้าหน่อยเป็นคนบอกแล้ว
ใช่ มามินทำจะเอได้ไหม
What's these for?
อยู่ในข้อความเมลี่ดู hoodie เมลี่สวยมากเลย ป้าด
โอ้ สวยนะ
สวยมากเลย อันนี้ใส่เปิดไว้ใส่ก็จะเก็บไว้ แล้วค่ะพี่น้อง
Oh, they'll fit me, don't they?
พี่ ทำไหม
ของเมลี่ ลูก มี
Oh, they'll fit there.
มีออกเมลี่ได้ขึ้นจริง กางเกงขาแบบนี้ขาสั้นใส่ยังไม่ได้เอามาเยอะดีแล้วใส่ก็ของหัวของไม่ดีหรือของใส่เลยถ้าใส่ใส่ได้ใส่ก็จะใส่นะคะ
ใช่ อ้าว เล่นออก
ป้าหน่อย
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ถ้าใส่ใส่ได้ใส่ก็จะใส่ป้าหน่อยเอ้ยอู้ขอบคุณมาก
เอามา
โอ้หนูทำอะไรนะลูก
Bye, yeah.
มึงที่แบบเมลี่ป้าด กางเกงเราไม่ต้องซื้อยากบอกเมลีไม่ได้เอากางเกงมาเพราะป้าหน่อยฝากมาไว้แล้วนี่ ของเมลีหรือของทรายก็ไม่รู้เด้อ
เอาทำจะเอ๋ไหม
ทรายจะลองดู พี่น้องคะหมายถึงว่าลองอันไหนตัวเองใส่ได้ก็จะใส่ป้าดไปนี่
ใจ
กางเกงขาสั้นเยอะมากเลย
บุ้ยสวยนะ
เออลองไม่ได้เล่นเล่นกับน้องอยู่ว่าบู๊สวยเยอะค่ะ
ใจ เอาเท้าหนู
เดี๋ยวจะเมลี่ลองที่หลัง
ขอบคุณค่ะ ใจ
เมลี่ดูกระโปรง
บุ้ยสวยนะใจ
บู๊สวยว่าสันเมลี่มาสวยกางเกงกระโปรงกางเกงกระโปรงสวยมากเลย
Is that yours? Is นั่นแม่ใส่หรอน้อง
ของน้องแม่ว่าเดี๋ยวให้น้องลองถ้าแม่ใส่ได้แม่ก็จะใส่ด้วยจ้ะ
ใจ เดียว อะไรคะ
ก็จะแบ่งกันแต่ว่าป้าหน่อยเขาแบ่งไว้แล้วนะเป็นของใครของใคร
แม่ไม่ เดียว
ไม่มีไปเยี่ยวนี่ค่ะนั่นลูกเยี่ยวในห้องน้ำลูกหนูปวดเยี่ยวบ่ ป้าหน่อยแยกถุงไว้แล้วนะแต่แม่ไม่รู้ว่าถุงของใครอันนี้แม่คิดว่าเป็นของเมลีเนาะ
อืม
นี่แม่เอาแว่นตามาอยู่ว่าจะดูว่ามันอายุเท่าไหร่แต่คิดว่าถ้าอายุเท่าเมลีนะ น้องเมลีใส่นะมันจะตัวใหญ่เพราะว่าเมลีเขาเป็นคนตัวเล็กมากเนาะเมลีเนาะ นี่ไซส์16สงสัยแม่จะใส่ได้เมลีเนาะ เหมือนของแม่เลยแม่ว่าเนี่ยพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นไส้ใส่กับสีสันเดี๋ยวไส้จะลองเนาะถ้าเป็นเมลีตัวไหนลองน้องใส่ได้ก็ตัวนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเลยเปิดให้ดู
อือฮึ
จ้ะน้องเมลี อุ้ยสวยสวยว่าสันเมลีว่าป้าดป้าหน่อยส่งมาเยอะเลยเนี่ยนี่ดู
โอ้ย
อันนี้ลายช้างกางเกงหรือกระโปรงนี่กระโปรงดู
เอาให้แม่ใส่ออก
เอาดึงถ้าหนูใส่ได้ก็หนูก็ใส่ อุ้ย เยอะมากเลย อันนี้ป้าหน่อยส่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะนี่ดูกางเกง
Is that yours?
ต้องใส่แม่นะแม่ตัวนี้นะ
Yeah.
สวยมากเลยแม่มีกางเกงเยอะแล้วทีนี้ แม่ไม่ต้องซื้อยากเลย นี่ดู
Oh, it's
คีริงด้วยว้าวคีริง
My name's Shop, man.
ไม่รู้
This ear can't move, but.
ปาดเยอะมากเมลี่อันนี้ของแม่และของเมลี่นี่ อันนี้ของแม่
Mm-hmm.
ดูพี่น้องเอ้ยพี่หน่อยเราซื้อเสื้อผ้าให้นี่จะโตสวยๆเอาแม่ขนาดนั่งข้างล่างเมลี่ ดู แบบใส่สบายสบายเนี่ยนะจ๊ะ ป้าดคือลายแผ่พี่หน่อยเอ้ย เสื้อผ้าอันนี้จะเป็นพวกอะไร
Is she gonna come back in here?
โครุแบนโครุแบน
No. Ma, is Mint gonna come back in here?
อย่าเดี๋ยวน้องนั่นก่อนเปลี่ยนแต่งตัวใหม่อยู่ เมลี่ดูกางเกงช้าง
อุ้ยสวยนะแม่คน
สวยเนาะ
แม่ใส่ไหม
เออแม่ก็ใส่หนูก็ใส่กางเกงช้างขอบคุณมากๆนะคะพี่หน่อยมันเยอะมากเลย ดู ป๊าดเมลี่
เฮ้ย
เนี่ยดู
ง่ายเลย
กางเกงเนี่ยตัวสวยๆ เกงช้าง ป้าหน่อยว่าใส่ได้ตัวไหนก็เอาเลยคนไหนใส่ได้ตัวไหนหมายถึงทรายกับเมลีนะ หรือไม่ก็เอาแล้วก็เอาเก็บไปฝากเพื่อนด้วยค่ะ บอกเอาถุงไว้เด้อถุงของกางเกงช้างดูนี่ดิ
อุ้ย
กางเกงช้างใส่สบายๆเลยค่ะลูก
ทำไมมีไหม
พ่อไม้ก็มีป้าหน่อยฝากไว้พ่อไม้ด้วยป้าดเบิ่งเมลี
อืม
มันมีหลายอันนั้น มันมีหลายไซส์มีหลายอันนั้นพี่น้องคะดู ป้าดก็จะให้ใส่ว่าใครใส่อะไรได้ก็คนนั้นแหละดูมิลี่ กางเกงช้าง
สวย
สวย สีม่วงแม่ทรายชอบสีม่วง ดู พี่หน่อยบอกว่าเราก็เอาแบ่งลูกแบ่งร้านน่ะนะคะพี่น้องค่ะแบ่งลูกแบ่งร้าน ฝากให้น้องเมลีเอาเมลีไปเปิดตัวนั้นดูสิของแม่หรือของใครเปิดดูสิ ป้าดเยอะมากเลยมันมีหลายสีกางเกง เอาน้องเมลีเปิดแนวนั้นเลยบอลลูก กางเกงช้างหลายๆสี
This is yours, I think.
เบิ่งป้าดเปิดหน่อยพี่ส่งมาให้หลายค่ะของเมลี นึกว่าของแม่เหรอตัวนั้นน่ะ
Yeah.
ดู ป้าดเมลี่อาจจะใส่มือละสีเลยแหละ น้องเมลี่ลองดูสิตัวนี้น่ะ
Oh, not mine.
ไม่ใช่ของหนูมั้งของตัวใหญ่เดี๋ยวแม่จะหาดูว่าตัวไหนที่เป็นของเมลีน่ะนะจ๊ะ ตัวไหนที่เป็นของเมลีตัวไหนที่เป็นของแม่ตัวไหนใหญ่มันมีหลายไซส์นี่ของอาจจะของเมลีตัวนี้เอวเล็กๆ บ้านเฮาก็เสียงแบบนี้แหละเสียงอันนั้น
Can I look outside? Can I look? Never mind, it's over there.
อันนี้ขาสั้นลูกดู
Oh, สว
สวยไหมคะ
ย สวยสิ
อันนี้เน้นเน้นเลยเน้นเน้นกางเกงลายช้าง ใครใส่ได้ ใครใส่ได้ก็แบ่งกันไปใส่พี่หน่อยเพื่อนบอกเนาะแล้วก็เอาไปฝาก เพื่อนด้วยน้องเมลีเก็บถุงมันไว้นะแม่จะได้พับใส่ถุง
แม่
ฮะ มันไม่ได้สนใจคุณ
No.
ไอ้สีชมพู มาสวยมากเลยเมลีสีชมพูฮะ
Loud and แม่แม่ loud and clean. That's what they're called.
ไม่ใช่อีกอันนึงอันอีกกล่องหนึ่ง อันนี้เป็นส่งของเสื้อผ้าอันนั้นกล่องวันเกิดหนู อีกอันนั้นน่ะ ป้าหน่อยส่งมาให้ทั้งสองกล่องเลยนะลูก ดูเสื้อผ้า ป้าด
We open all of them in one day.
ไม่ได้หรอกมันเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้
Oh.
วันเกิดหนูค่อยอันนั้นเปิดบางทีเหรอเมลี่ เสื้อสวยมากเลย
Oh, สวยนะ
ไม้มิ้นก็ใส่ได้นะนี่เมลี่เธอ เสื้อครอปอะนะอันนี้ของเมลีเนี่ยไม่รู้เลยเพราะมันตัวเล็ก ลายช้างเมลีดูสิ เอาไปเทียบดูมายืนตรงนี้ดู
Oh, sorry.
ถ้างั้นก็ให้ไมมินด้วยโอ้ว้าสวยนะลูกเนาะ
สวยนะ
ว้านี่ดู
Ooh, สวย
เออ
I can be matching.
เนี่ยหนูใส่อันนึงมีไมมินใส่อันนึง ป้าดเมลีไม่ต้องซักเสื้อเลยแบบนี้ของแท้ว่ะสัน พี่น้องเอ้ย
นี่ เอ้ย สวยนะ
ถุงเนี่ยอย่าเอาทิ้งนะลูกถุงมันแม่จะเอาไว้ห่อ
อือฮะ
เพราะว่าเอาให้ฝากเพื่อนหนูด้วยดู หนูต้องเลือกเอาไปฝากเพื่อนหนู คนละตัวเลย แต่ว่าจะเก็บเข้าแบบเดิมได้ไหมแต่ยังไม่เปิดด้วยพวกนี้เดี๋ยวค่ะนี่เพราะว่าเดี๋ยวทรายจะเก็บเข้าไม่เหมือนเดิมเอาแบบว่าถ้ามันตัวใหญ่ก็จะไปฝากเพื่อนเมลีด้วยนะคะ นี่ เรามีเพื่อนเมลีมีแต่คนตัวใหญ่ๆเขาไม่มีคนตัวเล็กจ้ะพี่น้องเสื้อผ้าเยอะมากเลยเสื้อ Uniqlo เพื่อนนะคะนี่ เดี๋ยวทรายยังไม่เปิดออกหมายถึงว่าตัวไหนจะเอาไปฝากเพื่อนมันจะได้ดูสภาพดีๆหน่อยนะพี่น้องค่ะเนาะพี่หน่อยแต่ว่าตัวไหนที่เปิดออกกลัวพับไม่อันนั้นกลัวพับไม่เหมือนเดิม
แม่ แม่สอนน้องกินนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ดู ไม่ดีเอ้ยให้พ่อไม้ถ้าพ่อไม้ใส่ได้ตัวนี้นะแต่ว่ากลัวใส่ไม่ได้ล่ะให้พี่ดิวพี่เดียวพี่แดนก็ได้ ไหนดูที่มันเป็นชุดป้าหน่อยบอกเสื้อคลุม เอาไปใส่ เสื้อคลุม เข้ากับชุดไทยโอ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่หน่อยเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากๆนี่เห็นไหมเสื้อแจ็คเก็ต
สวย
สวยเนาะ
อือหือ
เมดีก็ยังใส่ได้เลย
อืม
เวลามันหนาวๆใส่ขึ้นเครื่องนี่มันคู่กันตัวนี้เมดีน่ารักมากเลยเมดี
อ๋อ
น่ารักมากนี่ ป้าดพี่หน่อยดู อันนี้คืออะไรอันนี้คือชุดอู้ แม่จะได้หาชุดใส่ไปวัดอยู่วันนั้น ป้าหน่อยบอกให้เอาไปฝากเพื่อนด้วยอันนี้ก็น่ารัก
อืม
ป้าด อันนี้คือการเปิดเสื้อผ้าให้ดูนะคะว่า พี่หน่อยฝากมาให้นะเบิงมิลี่ ได้เสื้ออ่อนนั่นดอกมีแต่อันตัวน่ารักน่ารักพี่หน่อยแต่ว่าจะต้องลองค่ะถ้าคนไหนใส่ได้ก็คือก็คนนั้นแหละได้ เนาะอันนี้ก็น่ารักค่ะ คนไหนใส่ได้ตัวไหนก็คือให้แบ่งๆกันไปเลยนะจ๊ะพี่หน่อยว่าอันนี้พี่หน่อยบอกว่ามัน ตัวใหญ่หรืออะไรนี่แหละเพื่อนฝากมาให้ใส่อันนี้ของแม่
นอนสวย
อันนี้โอเคอยู่แต่ต้องไปใส่ที่นู่นแม่ว่ามันหนาหนา ไปใส่ที่อังกฤษถ้าหนาหนาแบบนี้ นี่แบบนี้ยังไม่เปิดนี่ของพ่อไม้แม่จำได้นี่เดี๋ยวให้พ่อไม้มา นี่จ้ะเป็นพวกแบบนี้
Mm.
นี่จำได้ว่าเป็นของพ่อไม้ฮะ
แสดงว่าเราส่งมาให้แต่ไม่ได้ยังหน่อยสิ
บอกแล้วมันแบบใส่เข้าแบบนี้สไตล์แบบนี้มาสันนะไพ่มาแล้วไพ่มามันถึงได้ไม่นี่หน่อยมาสันเขาใส่สไตล์เอวลอยสมือนี่
โอเค จักแล้วก็ว่ามันสิรุ่นเดียวกับอัน
แต่ว่าไม่นี่ก็ใส่ได้เป็นสไตล์บอกเอวลอยแห้งนะ
บ้าน
เออ
แต่ว่า นี่แบบว่าสิเธอ
อืม
แล้วพวกนั้นไพ่อยากได้ก็แบ่งกันเพิ่นว่าแบ่งลูกแบ่งหลานใส่สบายไงนี่
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่า
อ๋อสิไปใส่กำลังจะออกไปหา
ไม่นี่ใส่บ่ได้แน่นอนหมายถึงว่าติดกระดุม
อุ้ยแต่อัน
มึงกางเกงไม่แต่ตาหักฉันใส่
อืม
เธอใส่ได้เธอก็มา เดี๋ยวแบบว่าอันนี้คือเปิดให้เบิ่งซื่อเด้อจ้ะแต่ว่าย่ำสิ
โอ้ ว่าขอยคือคำเดียว
เธอบ่เห็นเธอ
เออ
หาย่ำแบบว่าสิแบ่งกันนั่นก็จังสิ แบบว่าคนใดที่ใส่ได้เพิ่นลองนะคนใดใส่ได้ก็เอาคนใด
อืม
ใส่ตัวใดได้เอาตัวนี้งามจัง
เออ เออ
มันสิเอาตัวนี้สวยดีค่ะ
สวยดี เออ
สวยเนาะโอ้ยพี่หน่อยแล้วปาด
เนาะ
แล้วเป็นนักชอบแล้วก็ฝากมาหลายพี่หน่อย
แล้วก็ฝากมาหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่หน่อย
แบบว่ามันไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะพี่น้องเอ้ยมันโอ้อยากคำสิเบาเลยนี่นี่เพิ่นฝากให้ใหม่ใส่เล่นๆนะเพิ่นว่า
เออ เออ เออ
แบบว่าก็ใส่เสื้อพวกนั้นคลุมเพิ่นว่าได้นะเวลาไปทะเลทะเลน่ะนะมันไปคิดน้ำป่าแบบว่าดีเลยไหมพี่น้อง
เออแม่นเออ อืมอืม เออเออ
คิดตามทุกอย่างนะคะว่าจะ ใส่ให้หรือว่าใส่แบบไหนแบบไหนเห็นไหมพี่น้อง
กางเกง อุ้ยสวย
ดูกางเกงอีกสวยแต่ว่าจันใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจันเอวใหญ่กว่าไส้นะจะเป็นของไส้แน่นอนแบบนี้
เออ
The pillow for
ไปเอามา
It's in my suitcase.
เดี๋ยวอัน แต่อันนี้กัน
ไปหาหมูเพิ่นเหรอจัน นี่ น้องไส้กำลังย่างอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นสิทำมานั้นค่ะทำสังฆทานหาแม่ก็เลยไม่แต่ไส้ผู้เดียว วันนี้ก็สวยเลยแม่ชอบนะพี่น้อง นี่กำลังแบบว่านั่นเลยใส่สบายๆเลยโอ้ไม่ต้องซักเสื้อเลย ไม่ต้องซักเสื้อผ้าเลยทีนี้น่ะพี่หน่อยเอ้ย ไมโครพอดีเพื่อนก็โทรมาก็เลยไปคุยนี่จ้ะ ดู ป้าไม่ดีแม่ชอบตัวนี้อีกแล้วมีเข็มขัดด้วย มีเข็มขัดด้วยพี่น้องคะเดี๋ยวจะให้เห็นชายใส่นั่นแหละพี่หน่อยเอ้ย แบบว่าเขาเยี่ยวไงแล้วเขาเลยกลัวเราแบบว่าเขาอายเราน่ะนะเข้าใจไหม
Mm. She's scared if she lacks it.
Yeah อันนี้จะเป็นกางเกงป้าหน่อยบอกว่าเอาไปใส่เล่นๆมาใส่นี่ ใส่สบายๆนะจ๊ะ ชอบอยู่นี่กางเกงแบบนี้กำลังฮิตฮิตกัน ขาใหญ่ๆนี่ เสื้อ Uniqlo อะไรนะป้าหน่อยเรียกมันจะออกตัวใหญ่ oversize หน่อย ก็น่ารักดีค่ะอุ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะพี่หน่อยเอ้ย ไม่รู้จะขอบคุณยังไงค่ะ เบิ้งเนาะเดี๋ยวทรายก็จะใส่ ให้พี่หน่อยดู จะไม่ต้องซักผ้าเลยกองอยู่นู่น แล้วไม่ดีเนาะเดี๋ยวมีอีกกล่องหนึ่งจากพี่หน่อยนะวันเกิดเดี๋ยวใกล้ๆวันเกิดน้องค่อยเปิดเข้าใจไหมคะ อันนี้คือชุดไอเป็นเสื้อผ้ารวมกันที่ <laughs> ไอ้คน a bit too small, too small ด้วยไหมเขินมึงมันยังดื่มเบียร์ไหมเขานอดดูเลยล่ะพี่หน่อยใช่บอกไว้ใส่เสื้อสีขาวข้างในไมเคิลแต่ว่าพ่นว่าพ่นจะร้อนเกินนะใส่สีขาวข้างในนะพี่หน่อยเอ้ยมันเล็กไปเพิ่นมาก็รู้อยู่เนาะพี่หน่อยเนาะ <laughs> พุ่นไปอ่างกันเหรอ
Yeah.
รอรอเฮ้
Nick nine, Nick nine.
เพิ่นว่ามันตัวน้อย
บ่แบบเอากระดุมออก
Suit him, this.
เออนะไพ่เลือกจักโตดีแล้วว่ะ
Yeah. Oh, it's too small, so.
บอก ให้แล้วใส่เป็นพุ่งเอาซื่อๆนั่นนะ
เออ เออ
รถพุ่งพอยังไง
<laughs> You need to this is loose your พุง small because you have พุงไหมเขิน
Yeah, but it's still a bit tight.
Yeah. Yeah.
It's perfect for your brother. I think I'm a bit.
ไมเคิล
Go like this. A bit of model posing.
<laughs> Look nice ไมเคิล Look nice. พี่น้อยเบิ่งหลานมากหลานไส้มากหันหลังกันนะดิวหันหลังนี่เท่มากเลยกางเกงกับเสื้อเสื้อดิวเดี๋ยวสามสี่ตัวพี่หน่อยมากอยู่ว่าสันนะโอเคหันมาไล่แบบ โอเค